สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะลงแนวทาง สูตรวิ่งบน ตัวเดียว งวดที่ผ่านมานะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขท้ายออกที่หกหกสอง เราเลขวิ่งให้ไปที่สองนะครับ สำหรับงวดใหม่นะครับวิ่งตัวเดียวประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดมาแล้วนะครับจะได้ตัวไหนเลขวิ่งสำหรับงวดนี้นะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับก็ก่อนชมนะครับโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอบพระคุณครับ ครับสำหรับนะครับก็อยากจะให้ย้อนดูนะครับแนวทางของเลขวิ่งนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับคุณครับตัวนี้มันวิ่งที่สามนะครับมันก็ออกไปที่สามเจ็ดนะครับพอเลขตัวนี้อาจารย์ก็บอกนะครับไม่ไม่ล่างก็บนอย่างงวดที่แล้วเก้าวิ่งใช่ไหมครับมันก็ไปล่างนะครับเก้านะครับแล้วก็สามก็วิ่งล่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามสูตรนี้อีกต่อนะครับ แต่สำหรับอตอนนี้นะครับอาจารย์จะให้ดูเลขวิ่งตัวเดียวก่อนนะครับ ก็ยังไงนะครับคุณครับก็ลองย้อนไปดูในในคลิปตัวนี้ก่อนนะครับคุณครับเพื่อท่านจะได้เกิดความแน่ใจนะครับว่าอาจารย์ให้อะไรไปบ้างนะครับคุณครับก็อย่างนี้เลยนะครับอาจารย์ก็เน้นอย่างมากเลยนะครับสำหรับสามเจ็ดนะครับไม่คิดว่ามันจะมาล่างนะครับอาจารย์ก็ปักบนนะครับแต่อาจารย์ก็พูดนะครับว่ามันมาบนมาล่างเห็นไหมครับอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเก้าสี่นะครับมันมาล่างนะครับแล้วก็มาล่างอีกนะครับงวดนี้มันจะมาล่างอีกหรือไม่นะครับสูตรนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตามต่อกันอีกนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์จะให้ดูแนวทางของเลขวิ่งนะครับที่ได้สองงวดที่แล้วนะครับ อย่างสูตรตัวนี้นะครับก็นะครับ สองกับเจ็ดเท่านั้นเองนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ มันสองกับเจ็ดนะครับงวดที่แล้วมันสิบตัวนี้ครับตัวนี้มันนี่นะครับดูวันที่นะครับคุณครับเนี่ยตัวนี้มันสิบหกกันยานะครับ ตัวนี้มันสิบหกสิงหานะครับมันก็ตัวเดียวกันเลยนะครับอันนี้มันสองกับเจ็ดตัวนี้มันเจ็ดกับสองนะครับคุณครับก็แนวทางแบบนี้เลยนะครับมันก็ผ่านนะครับงวดที่แล้วนะครับเจ็ดก็มาล่างนะครับสองก็มาบนอย่างงวดนั้นนะครับทั้งสองทั้งเจ็ดก็เหมือนกันนะครับมาล่างมาบนเหมือนกันเลยนะครับ งวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตามสูตรนี้กันอีกนะครับว่ามันได้ตัวไหนนะครับอ่านะครับสำหรับคลิปนี้เรามาเอาเลขวิ่งก่อนนะครับคุณครับเลขวิ่งบนตัวเดียวก่อนนะครับ เพื่อท่านจะได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับตัวที่เรานำมาตั้งนะครับเดี๋ยวจะชี้แจงคุณสักนิดหนึ่งนะครับ เลขที่เรานำมาตั้งนะครับก็คือหลักแสนนะครับหลักแสนเราบวกกันเองนะครับได้แปดหลักแสนบวกกันเองได้อย่างนี้เลยนะครับจนกระทั่งถึงงวดนี้นะครับหลักแสนที่ออก งวดที่แล้วนะครับก็คือแปดนะครับแปด หกศูนย์แปดนะครับแล้วก็หกหกสองนะครับก็หลักแสนแล้วก็ใช้หกแล้วก็มาบวกกันเองก็ได้สองทีนี้เราจะใส่หลักพันลงไปนะครับคุณครับหลักพันตัวนี้นะครับก็คือสี่นะครับงวดนั้นนะครับหลักพันตัวนี้คือสี่นะครับงวดถัดมาหลักพันเจ็ดนะครับงวดถัดมาหลักพันก็เจ็ดอีกนะครับลองลองดูใบเรียงเบอร์นะครับ งวดนี้ก็หลักพันห้านะครับและงวดที่แล้วนะครับหลักพันมันเก้านะครับมันออกหนึ่งเก้าเก้านะครับงวดนี้นะครับหลักพันก็คือแปดอย่างนี้เลยนะครับ ดูดูหลักพันได้เลยนะครับคุณครับทีนี้เราจะมาหาเลขวิ่งกันเลยนะครับเราขีดเลยนะครับเราได้ตัวใดบ้างนะครับ มันวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวกำลังเดินดีเลยนะครับ เราได้อะไรครับบวกกันได้สิบสองเราใส่เพียงสองนะครับสอง สาม นี่นะครับสามเป็นเลขวิ่งนะครับสามเป็นเลขวิ่งเลยนะครับอาจารย์เราใช้ตัวนี้เลยนะครับวงเลยนะครับไม่เสียเวลานะครับออกไปที่สาม สาม หก งวดถัดมานะครับ สาม สี่ เนี่ยแปดหกเจ็ดนะครับ ออกหกอีกเหมือนเดิมนะครับมันอยู่ในหน่วยสิบเลยนะครับตอนนี้ตัวนี้อยู่หลักสิบตัวนี้อยู่หลักสิบตัวนี้ก็อยู่หลักสิบนะครับและตัวนี้นะครับมันอยู่หลักหน่วย นี่นะครับมันอยู่ในหน่วยสิบนะครับเดี๋ยวเราอาจารย์จะดึงใบเล็กมาให้ชมนะครับว่ามันถูกงวดที่แล้วมันก็ถูกนะครับมันเพียงกลับเฉยๆเห็นไหมครับเนี่ยงวดที่แล้วเราวิ่งสองนะครับเมื่อสักครู่นะครับให้ดูโลโก้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ เราวิ่งสองนะครับแต่ตัวนี้มันตัวสองกับเจ็ดนะครับตัวเมื่อสักครู่มันสองตัวเดียวนะครับ นะครับที่ขึ้นโลโก้นะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าสองนะครับอ่าสองนะครับงวดที่แล้วนี่นะครับมันมีอะไรนะครับสองนะครับถ้าเราเอาสองมาดึงนะครับคุณครับเนี่ยมันเห็นไหมครับเนี่ยมันถูกเลยนะครับเนี่ยสองหกหรือหกสองเองนะครับเนี่ยใบเล็กของเรานะครับก็ถูกตลอดนะครับก็กลับเอาหน่อยนะครับมันออกที่อะไรครับหกหกสองนะครับ งวดนี้นะครับ เลขวิ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่งนี่นะครับถ้าหนึ่งเรายังมาจริงๆนะครับคุณครับมันน่านะครับมันน่ามากนะครับดูสิครับงวดที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเราไปฟันที่สี่นะครับสี่ สี่ เจ็ดมันก็ออกสาม เจ็ดล่างไปเลย บนเขาก็เอาตัวนี้ออกเองนะครับนะหกนะครับก็เลขเรียงกันอยู่หมดเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยหก สอง เจ็ด สาม นะครับไม่ทราบว่ามันนานอย่างนี้งวดนี้นะครับสูตรตัวนี้มันได้ตัวเก่านะครับคือหกหลักร้อยแล้วทำยังไงมันก็ได้ตัวเก่า อาจารย์ก็คิดว่าเลขมันน่าจะเบิ้ลตัวใดตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะครับอาจารย์งวดที่แล้วคาดไม่ผิดเลยนะครับว่าเลขมันออกเบิ้ลแน่เบิ้ลแน่เพราะเลขเราวิ่งตั้งหลายตัวใช่ไหมครับบางสูตรวิ่งศูนย์บางสูตรวิ่งสาม บางสูตรวิ่งห้าอย่างเงี้ยนะครับเลยเราก็สับสนมาก ก็เลยงงไปเลยนะครับ อ่าเรามาดูเลขนะครับที่เราดึงออกมาจากใบเล็กนะครับงวดนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับอ่าตัวแรกนะครับ เจ็ด หนึ่งนะครับบางทีมันอยู่ในหน่วยสิบนะครับตัวที่สอง สาม หนึ่งเนี่ยนะครับงวดนี้ตัวนี้ตัวนี้เพ่งเล็งไว้เลยนะครับสาม หนึ่งนี่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ อ่าแล้วก็มันมีหกตัวทุกงวดนะครับคุณครับ หนึ่ง ห้าอ่านะครับเหลืออีกตัวเดียวนะครับตัวสุดท้ายก็คือหนึ่ง เก้า นี่นะครับมันอยู่ในหน่วยสิบนะครับก็ขอให้นะครับงวดนี้นะครับเขาเดินต่อด้วยนะครับหนึ่งตัวนี้นะครับเพราะยังไม่พลาดเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับถ้าเราจับอ่าจริงๆนะครับเราจับนะครับอ่าสองตัวนี้นะครับ มันชนกับเลขวิ่งของเราพอดีเลยนะครับไม่น่าพลาดนะครับอ่าอันที่จริงอาจารย์บอกไม่ต้องเชื่ออาจารย์นะครับก็บอกให้เชื่อสูตรกันนะครับ อ่าบางท่านก็เชื่อสูตรนะครับก็เลยได้มีโชคกันนะครับอย่างเช่นท่านดูในคลิปตัวนี้นะครับคลิปตัวนี้ก็คือโลโก้ตัวนี้ยังไงครับเนี่ยดูโลโก้นะครับอาจารย์ลองเปิดย้อนดูได้เลยนะครับว่าวิดีโอของอาจารย์จริงไหมนะครับเจ็ดนะครับเนี่ยเจ็ดตัวนี้ก็เจ็ดนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับถ้าหากว่าท่านยัง สงสัยว่าจะมีจริงหรือไม่อะไรไม่นะครับก็ลองไปเปิดดูนะครับ สูตรนี้นะครับเก้าสี่ของแท้ก็คืองวดที่แล้วมันได้เก้าสี่ใช่ไหมครับงวดที่แล้วมันก็ได้อ่าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย มันใช้ตัวบนตัวล่างเนี่ยเก้าสี่นะครับศูนย์สี่ไม่ออกก็ออกตัวนี้เลยนะครับนะครับแล้วดูตัวนี้นะครับเนี่ยอะไรนะมันก็มาซ้อนกันแค่นี้นะข้างล่างทั้งบนเลยนะครับสมมุติว่าตัวนี้เราได้ศูนย์สี่ใช่ไหมครับก็ไม่ออกนะครับหนีมาตัวล่างอีกเลยครับได้อะไรนะครับดู หนึ่ง ห้าใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็สอง หกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมันอยู่ในสูตรเดียวกันเลยอ่านะครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่างวดหน้ามันจะเป็นยังไงอีกนะครับคุณครับ ก็เป็นแนวทางนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับอาจารย์ก็นะครับก็ เอาคิดแบบสุดๆแล้วนะครับคุณครับเพื่อจะ นำทุกเลขนะครับมาให้คุณได้ นำเสนอนะครับเพื่อไปเป็นแนวทาง นะครับสูตรทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุดอยู่เสมอนะครับแต่เราก็ยังมีความหวังนะครับเพราะเรามีสูตรสี่สิบกว่าตัวของเราชุดหนึ่งที่มันถูกบนถูกล่างนะครับแล้วก็ชุดสองร้อยกว่าตัวที่ดึงออกมาจากเลขพันหลักคือถูกตรงตลอดงวดที่แล้วก็ถูกตรงนะครับ เมื่อสักครู่ก็จะเตรียมมาให้ดูเลยนะครับพอดีลมพายุมันมานะครับก็ปลิวนะครับก็ไปทับถมสลับซับซ้อนกันอยู่มีโอกาสได้ได้ลุ้นกันแน่นะครับขอให้อ่านะครับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่จะ มาเสนอให้ท่านนั้นนะครับจากทาง ฉลากกินแบ่งนะครับเราก็จะมีโอกาสได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็นำเลขวิ่งให้คุณได้ชมนะครับพร้อมกับ ชุดคู่ที่ยังไม่พลาดนะครับตัวนี้เราก็มีนะครับเนี่ยหกศูนย์หรือศูนย์หกเลยนะครับที่วิ่งหกนี่นะครับก็ถูกมาจากนี่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยหกศูนย์มันออกหกศูนย์หกใช่ไหมครับตัวนี้นะครับหกเจ็ดใช่ไหมครับเรามาพลาดที่อะไรครับสี่หนึ่งเราไม่มีนะครับงวดนี้เราไม่ไม่มีสี่หนึ่งในนี้นะครับมันก็นะครับเนี่ยตอนนี้มันกำลังเริ่มเข้านะครับแล้วก็สามหกเราก็ไม่มีนะครับตอนนั้นมันไป ค่อมเขาเรียกว่าค่อมใบเล็กของเราแต่ก็มันถูกล่างนะครับถึงไม่มีสี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับงวดนั้นมันออกอะไรครับอ่ามันออกสี่หกนะครับเราก็มีใช่ไหมครับเนี่ยเลขวิ่งของเราถูกถูกนะครับเพื่อเอาเลขวิ่งมานะครับมันก็ถูกนะครับตัวนี้มันออกอะไรครับเนี่ยสามเราวิ่งใช่ไหมครับมันก็ออกที่อะไรครับเนี่ย อ่าออกที่ อ่าสามหกอ๋อสามหกตรงเรามันออกสองหนึ่งนะครับเราไม่มีในนี้นะครับอีกคลิปหนึ่งมันอีกสูตรหนึ่งมันมีนะครับก็ตอนนี้มันยังวิ่งคู่แล้วนะครับหกเจ็ดก็หกเจ็ดนะครับแล้วก็หกศูนย์มันก็ศูนย์หกนะครับแล้วงวดที่แล้วมันหกสอง มันก็ไหนครับเนี่ยสองหกนะครับวันนี้อาจจะกลับอีกหรือเปล่านะครับถ้ากลับก็กลับเอาเลยนะครับตัวนี้นะครับ หรือท่านชอบแบบไหนก็ลองลองดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามกันต่อไปนะครับกดกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์บ้างนะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาอาจารย์ขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ